อ่า ทีนี้ต่อไปนะครับพระอริยบุคคล มีมากในเทวโลก เมื่อจะเปรียบเทียบกันระหว่างมนุษย์โลกกับเทวโลกว่าภูมิไหนจะมีพระอริยบุคคลมากกว่ากันแล้ว เราก็อาจพิจารณาได้ว่าในสมัยพุทธกาล คฤหัสถ์และบรรพชิตเป็นจำนวนมากที่อยู่ในกรุงสาวัตถี ราชคฤห์เวสาลีโกสัมพีและกบิลพัสเป็นต้น ได้พากันมาประชุมฟังพระธรรมเทศนา จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคล ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลบ้างสกทาคามีผลบ้าง ในเมืองหนึ่งหนึ่งมีจำนวนมากมายหลายโกฏ ครั้นเมื่อบุคคลเหล่านั้นสิ้นชีพลงกุศลส่งให้ไปบังเกิดในเทวโลก ทั้งหกชั้นเป็นอันมาก เนี่ย มาพิจารณาว่าพระอริยบุคคลน่ะมีมากในเทวโลกมนุษย์ยังสู้ไม่ได้ มนุษย์เนี่ยเป็นแดนเกิด เป็นแดนเกิดของพระอริยบุคคลนะฮะคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นตระกูลของพระอริยบุคคล แต่ไปไปมามาเนี่ย ไปมีพระอริยบุคคลสู้เทวโลกไม่ได้ พระอริยบุคคลที่มีมากในเทวโลกก็คือพระโสดาพระสกทาคา สองพวกนะฮะ ก็ แต่ว่าพระอริยบุคคลที่มีใน เทวโลกอ่ะ ก็ ไม่ใช่ไปไหนไม่ใช่มาจากไหนหรอกมาจากมนุษย์ มนุษย์เป็นพระโสดาสกทาคา ตายไปแล้วไปเกิดในเทวโลกพวกนี้น่าไปครับ ถ้าจะไปเป็นพระโสดาถ้าจะไปเกิดในเทวโลกควรจะไปแบบเป็นพระโสดาหรือเป็นพระสกทาคา นะฮะเพราะอะไร เพราะพวกนี้ตายไปก็ไม่ต้องไปอบาย นะ ไปไปอยู่เป็นเทวดา ถ้า สมมุติพระโสดาสกทาคาเป็นมนุษย์นะ ยังต้องมาเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยทุกกายนะแถมสิ่งแวดล้อมเป็นพิษตอนนี้โลกภาวะโลกร้อน เนี่ยต่อไปพระโสดาสกทาคาถ้าเป็นมนุษย์จะต้องเจอจะต้องเข้าโรงพยาบาลบ้างอะไรบ้างนะแต่ถ้าพระโสดาสกทาคาเป็น อยู่ในเทวโลกจะไม่เจอลูกพวกนี้เลย นะแล้ว การที่จะต่อไปเนี่ยจะเป็นพระอนาคาพระอรหันต์ มันโอกาสไม่ผิดกับมนุษย์ ไม่ผิดกันเลยท่านบอกว่าเป็นพระ โสดา ถึงประมาท นะประมาทยังไงก็ตามอ่ะ จะเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติต่อให้ประมาทแค่ไหน คือไม่ทำมรรคผลเลยนะครับ เกิดเป็นมนุษย์อ่ะเจ็ดชาติไม่ทำมรรคผลเลย ชาติที่เจ็ดจะต้องเป็นพระอรหันต์แน่นอน ยังไงต้องสำเร็จชาติที่เจ็ดนะเป็นพระโสดาก็เท่ากันอ่าเป็นโทษทีเป็นเทวดาก็เท่ากัน ก็สำเร็จไม่เกินชาติที่เจ็ดเหมือนกันนะแต่ความทุกข์กาย เรื่องเรื่องราวเดือดเนื้อร้อนกายทั้งหลายเนี่ย มัน มีมากกว่าไปเป็นเทวดา เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถ้าจะไปเป็นเทวดา ก็ควรจะเป็นไปแบบเป็นพระ โสดาไปเลยนะครับเป็นพระโสดาแล้วไปเลยนั่นนะ ติดเหรียญ รับประกันติดเหรียญประกันอบายนะไปไปไปเป็นเทวดาอันนี้อันนี้ดีกว่านะฮะแต่ถ้าเป็น เป็นปุถุชนนะ อยู่เป็นมนุษย์ก่อน อย่าเพิ่งไปเป็นเทวดาไอ โอกาสเสี่ยงน่ะ ใน ถ้ามองระยะยาวอ่ะ เป็นมนุษย์ดีกว่า ดีกว่าไปเป็นเทวดา ก็แล้วแต่นะเลือกเอานะแต่ไปเป็นเทวดานี่ก็ถ้าสมมุติว่าไปชั้นสูงๆนะ ไปชั้นปรนิมนี่ อยู่ตั้งเก้าร้อยกว่าโกฏิปี คุ้มเลยเก้าร้อยกว่าโกฏิปีอ่ะ นะ เก้าพัน กว่าล้านปีอ่ะ อ่าคุ้มเลยเหมือนกันนะทีเดียวไปอยู่เลย ก็ นี่ พวกเทวดาที่ไป ที่ไปเกิดเป็นเทวดาไปจากมนุษย์เพราะมนุษย์เนี่ยได้ฟัง อะไรอ่ะได้ฟังพระธรรมอ่ะ นะมนุษย์ในเมืองใหญ่ๆ ในกรุงสาวัตถีราชคฤห์พวกเนี้ยนะฮะกรุงราชคฤห์นี่เป็นกรุงใหญ่ นะฮะพวกเวสาลีโกสัมพีนี่เมืองใหญ่ๆทั้งนั้นเมืองค้าขายนะเวสาลีนี่ก็อุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้น พวกนี้ ตายจากมนุษย์ได้ฟังธรรมจากมนุษย์เป็นพระโสดาสกทาคาก็ไปเกิดเป็นเทวภูมิในเทวภูมิเป็นเทวดา เพราะฉะนั้นเนี่ย เทวดาใน เทวดาจึงมีอริยบุคคลมาก แล้วก็อีกประการหนึ่งบรรดาเทวดาทั้งหลาย ที่อาศัยอยู่ในเทวโลกทั้งหกชั้นอยู่แล้ว เมื่อมีโอกาสได้ฟังธรรมเทศนาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ทำพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นี่ แสดงให้เทวดาฟังอย่างเดียว มนุษย์ไม่ได้มีใครขึ้นไปฟังเลยเพราะไปแสดงที่ดาวดึงส์ พระสารีบุตรก็ไม่ได้ฟังที่ดาวดึงส์พระสารีบุตรฟังจากพระพุทธเจ้าตอนพระพุทธเจ้ามาที่ในมนุษย์นะ เนี่ยเทวดาสำเร็จทั้งนั้นน่ะ สำเร็จนับไม่ถ้วนน่ะ แล้วก็ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรธรรมจักรเนี่ยมนุษย์สำเร็จพอแสดงเสร็จแต่มนุษย์สำเร็จ คนเดียวพระอัญญาโกณฑัญญะ เทวดานับไม่ถ้วน อ่า พรหมสิบแปดโกฏเทวดานับไม่ถ้วนเนี่ย มหาสติปัฏฐานสูตรและอนัตตลักขณสูตรเป็นต้นพวกนี้นะฮะเทวดาก็สำเร็จอีกนับไม่ถ้วนอีกเหมือนกัน ต่างได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันสกทาคามีเป็นจำนวนมากมาย ด้วยเหตุนี้พระยะบุคคลอันมีพระโสดาบันพระสกทาคามี ที่มีอยู่ในเทวโลกทั้งหกชั้นจึงไม่อาจประมาณได้ว่ามีจำนวนเท่าใด นะฮะอันนี้เขาไม่ได้พูดถึงอีกสูตรหนึ่งนะ ที่มีพระที่มีเทวดาสำเร็จมากที่สุดอะสูตรนี้มันเป็นสูตรของเทวดาโดยเฉพาะเลยแต่เวลาแสดงแสดงในแสดงในมนุษย์ สูตรเนี่ยเขาเรียกสูตรชื่อมหาสมัยสูตรมหาสมัยสมัยใหญ่ สมัยใหญ่คือสมัยที่มีเทวดาสำเร็จมากที่สุด มากที่สุดจนนับไม่ถ้วนนะครับ นี่ ในเวลาแสดงมหาสมัยสูตรนะ เทวดาเป็นพระอรหันต์ เทวดาเป็นพระอรหันต์เท่าไหร่ทราบไหมครับ เทวดาเป็นเฉพาะเป็นพระอรหันต์นะ ในสูตรเนี่ยแสนโกฏ เทวดาเป็นพระอรหันต์นะฮะแสนโกฏ เป็นพระโสดาสกทาคาอนาคานับไม่ถ้วน มีเทวดาเนี่ยมาชุมนุมกัน มาชุมนุมกันนะในหมื่นจักรวาลเนี่ยมานะมากันหมดเลยเป็นสูตรของเทวดาโดยเฉพาะแล้วก็สูตรเนี่ย ฮะ เดี๋ยวก่อนในอะไร ใน อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เนรมิตพุทธนิมิต ธรรมจักรก็ไม่ได้เนรมิตมหาสติปัฏฐานสูตร ก็ไม่ได้เนรมิตพุทธนิมิตแต่ในมหาสมัยสูตรเนี่ย พระพุทธเจ้านะเนรมิตพุทธนิมิตขึ้นแสดงธรรม นะ เนรมิตพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งขึ้นแสดงธรรมขึ้นตอบปัญหาถามตอบกัน สององค์นะให้เหมาะกับจริตของเทวดา เนี่ย คือมันมีเทวดามามากมายอ่ะจนพระพุทธเจ้าคิดว่าจะทำยังไงถึงจะ ได้ แสดงธรรมได้เหมาะกับอัธยาศัย ก็จะหาคนที่มาถามตอบกันให้มีความรู้เท่ากับพระองค์ไม่มี เลยจะต้องเลยเนรมิตพุทธนิมิตขึ้นมาอีกองค์หนึ่งให้มาแสดงธรรมนะ มาแสดงธรรมถามตอบปัญหา อีตอนแสดงอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์เนรมิตพุทธนิมิตขึ้นมาจริงแต่เนรมิตตอนที่ท่านไปบิณฑบาตในในมนุษย์นะฮะเนรมิตพุทธนิมิตขึ้นแสดงธรรมแทน ไม่ได้เนรมิตแบบถามตอบ เวลาท่านไปบิณฑบาตมาฉันมาทำกิจธุระส่วนตัวเนี่ย พระพุทธนิมิตก็แสดงธรรมแทน แต่ในมหาสมัยสูตรนี่เนรมิตคู่เลยครับถามตอบกันคู่คู่กัน ถามตอบกันในวิสัยนะฮะเนี่ยเพราะเพราะเพราะพระพุทธเจ้าที่ เป็นพุทธนิมิตก็รู้อัธยาศัยของสัตว์ พระพุทธเจ้าตัวจริงก็รู้อัธยาศัยของสัตว์ เพราะนั้นเวลาถามตอบกันเนี่ยเทวดาถึงสำเร็จมากที่สุดเป็นพระอรหันต์ถึงแสนโกฏนะฮะ ฮะ ใช่ฮะ ฮะ ใช่ก็คือพระพุทธเจ้าจะตรวจดูก่อนนะ ว่าสูตรเนี่ยจะมีคนสำเร็จไหม นะถ้าจะมีคนสำเร็จเนี่ยท่านก็จะ กันมารไม่ให้มา มารบกวน กันมารไม่ให้ไม่ให้เทวดาหรือมนุษย์เห็นมาร และถ้าจะมีสูตรไหนสำเร็จเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ คือดูตามอัธยาศัยแล้วท่านท่านแสดงอันนี้ แสดงอันนี้จะมีคนสำเร็จ หรือถ้าไม่สำเร็จก็จะเป็นอุปนิสัยในชาติหน้าต่อไป พวกนี้นะฮะ และเวลาท่านแสดงธรรมเนี่ยบางครั้ง ถ้าไม่มีใครมีอุปนิสัยเลย ท่านก็ไม่ได้แสดงธรรมเพื่อเกี่ยวกับมรรคผลอะไรเลยแสดงไปอย่างนั้นฮะแต่ถ้าอันไหนจะสำเร็จแล้วท่านจะดูอัธยาศัยด้วยและแสดงตามอุปนิสัย แสดงว่าตอนนั้นน่ะ ท่านดูแล้ว ท่านดูแล้วมีในในข่ายพยานน่ะ มีคนมีเทวดาที่มีบารมีเต็มมามากมายนะท่านท่านดูในข่ายพยานแล้วล่ะ ว่าแล้วท่านเลยถึงอะไรเนรมิตพุทธนิมิตขึ้นมา นะ ถ้าไม่มีบารมีเต็มก็ไม่มีก็ไม่มีทางไม่ได้สำเร็จนะเพราะการเป็นพระอริยบุคคลนี่มันเป็นอุตริมนุสธรรมต้องบำเพ็ญบารมีมาเต็มถึงจะได้นะถ้าบารมีไม่เต็มแล้วก็ก็ไม่สำเร็จ อ้าวถ้าคนมีบารมีเต็มบรรลุแน่ไม่ไม่ต้องว่าไม่ต้องอาจจะเพราะพระพุทธเจ้า จากตัวพระพุทธเจ้าเองอ่ะต้องบรรลุแน่ ก็บารมีเขาก็เต็มเขาก็บรรลุนะฮะ อะไรนะฮะ ฮะได้ได้ อ่าต่อไปนะ ฮะ มหาสมัยสูตรนั่นแหละครับโอ้โห เนื้อหามันยาวเหมือนกัน คือ พูดทั่วๆไปนะเรื่องแสดงธรรมทั่วๆไป อยากจะรู้เลย มันแทบจะจับเนื้อความไม่ได้เลยอ่ะผมไปอ่านดูมัน มันจะไปอ่านมาใหม่อีกทีให้มันจะย่อ อ่า ต่อไปสำหรับพระอนาคามีและพระอรหันต์ อริยบุคคลทั้งสองประเภทนี้ไม่จำเป็นต้องนับรวมเข้าอยู่ในจำพวกนี้ด้วย เพราะพระอนาคามีเมื่อสิ้นชีพแล้ว ย่อมไม่กลับมาเกิดในมนุษย์โลกหรือเทวโลกอีก และพระอรหันต์เล่าเมื่อสิ้นชีพก็เข้าสู่ปรินิพพานไปเลยนะพระอนาคาพระอรหันต์เนี่ยพูดถึงในเทวโลกนะ หรือในมนุษย์เนี่ยไม่ต้องมานับว่าใครมากกว่าใครอ่ะคือสองพวกนี้พระอนาคานี่ไม่มาไม่กลับมาเกิดในมนุษย์แล้วก็ไม่กลับมาเกิดในเทวโลกพระอรหันต์ก็เหมือนกันครับ อ่าพระอรหันต์ก็ปรินิพพานไปเลยก็ไม่นับ แต่ว่าพระอรหันต์เนี่ย ถ้าพระอรหันต์เทียบ อยู่นะพระอรหันต์ในมนุษย์กับพระอรหันต์ในเทวโลกเนี่ย นะ ที่มีชีวิตอยู่อะใครมากกว่าใคร เราลองเทียบกันดู ถ้าพระอรหันต์มีชีวิตในมนุษย์กับพระอรหันต์มีชีวิตในเทวโลกใครมากกว่ากัน เทวโลกมากกว่าใช่ไหมครับ ไม่ใช่ ถ้ายังจำได้นะนะฮะผมเคยพูดไว้ พระอรหันต์เนี่ยถ้าไปอยู่ในเทวโลกเนี่ยจะไม่มีที่หลีกเร้นเพราะเทวโลกมันเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยกามคุณพระอนากับพระอรหันต์เนี่ยถ้าพระเป็นพระอนาคาหรือพระอรหันต์ในเทวโลกท่านจะทำไม กั้นใจตายนะแต่ถ้าเป็นอยู่ในมนุษย์เนี่ยท่านอยู่ได้เพราะมันมีที่หลีกเร้นนะฮะ มันมีที่มันมนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นที่ที่สมบูรณ์ด้วยกามคุณนะครับ เทวภูมิเนี่ยมีแต่ที่ที่ต้องเพลิดเพลินในกามคุณเพราะนั้นเนี่ยท่านไม่มีที่หลีกเร้น แต่เว้นแต่พวกที่เป็นภูมิมัทธเทวดา ถ้าเป็นภูมิมัทธเทวดาแล้วเป็นพระอรหันต์เนี่ยจะหลีกเร้นอยู่ได้มันมีที่หลีกเร้น แต่ถ้าในดาวดึงส์ในอะไรเนี่ยนะครับ ยากครับมันไม่มีที่หลีกเร้นเพราะนั้นพวกนี้พระอนาคากับพระอรหันต์ในเทวโลกเนี่ยถ้าท่านยัง ส่วนใหญ่ท่านจะกั้นใจกั้นกั้นใจตายไปเลยนะพระอรหันต์ก็ปรินิพพานไปเลย พระอนาคาก็ทำเขาเรียกทำกั้นใจตายก็คืออธิมุตติกาลังกริยาและไปเกิดเป็นพรหมไปเลยพระอนาคานะ มันมันเป็นอะไรอ่ะท่านบอกว่ามันมีแต่ที่น่าละอายนะเพราะพระอนาคา ไม่ยินดีติดใจในกามคุณแล้ว แล้วมันมีแต่ไปอยู่ในโลกที่มีแต่กามคุณอุดมสมบูรณ์ท่านก็ไม่ปรารถนาที่จะอยู่ นะ จะไปหลีกเล่นทำฌาน พระอนาคาจะไปหลีกเล่นหาที่ทำฌาน มันก็ไม่มีที่หลีกเล่นให้ไปเพ่งกสิณอีกอะนะมีแต่นางฟ้าอะไรเต็มไปหมดวิมานเต็มไปหมดเดี๋ยวก็ พระ ยังยังพระพระโมคคัลลาท่านยังรำคาญเลยท้าวสักกะพาไปพาไปดูทิพย์สมบัติอ่ะมีกามคุณมีปราสาทมีนักร้องโอ้โหสารพัดนักดนตรีสารพัดเลยพระอนาคาเลยมา หมั่นไส้ท้าวสักกะเอาเท้าคีบยอดปราสาทเวชยันต์แล้วทำให้มันไหว ท้าวสักกะถึงได้สตินะครับเนี่ย ฮะ ฮะ ไม่ไม่ไม่ทำลายตัวเองฮะถืออย่างพระโพธิสัตว์เนี่ยจะกั้นใจตายเรื่อยเลยทุกทุกครั้งที่ท่านไปเกิดเป็นพรหมเป็นอะไรพวกนี้ท่านจะทำอธิมุตติกาลังกริยากั้นใจตายเพราะมันบำเพ็ญบารมีไม่ได้ไอ้กั้นใจตายในที่นี้เขาหมายถึงอธิษฐานจิต อธิษฐาน อ่าเป็นกุศลจิตเป็นกุศล อ่าจิตเป็นกุศล ถ้าถ้าเราเรียนเรื่องกรรมเนี่ยอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ อุปฆาตกรรม นะกุศลไปตัดรอนรูปนาม เนี่ยกุศลที่ทำไปตัดรอนรูปนามเป็นอุปฆาตกรรมมันมันไม่ได้เป็นอกุศลนะฮะ เป็นอธิษฐาน แต่เขาเรียกกันภาษาชาวบ้านเรียกว่ากั้นใจตาย นะไม่ใช่ไปกั้นหายใจนะ <laughs> ไม่ไม่ใช่ทำลายตัวเองนะไม่ใช่ อ่ะ ต่อไปนะครับส่วนในมนุษย์โลกยุคปัจจุบันนี้เป็นกลียุค คือยุคที่มีสัพบุรุษอยู่เพียงหนึ่งในสี่ส่วน นอกนั้นเป็นอสัพบุรุษ มิได้บริสุทธิ์อยู่ในศีล และนับวัน อันธพาลชนจะมากล้นขึ้นทุกที ด้วยเหตุนี้จึงว่าอริยบุคคลในมนุษย์โลก มีจำนวนน้อยกว่าอริยบุคคลที่อยู่ในเทวโลกดังนี้นะฮะในมนุษย์เนี่ยมีสัพบุรุษอยู่หนึ่งในสี่ส่วนจริงหรือเปล่าหรอกมนุษย์มีเกือบหมื่นล้านนะสัพบุรุษนะสัพบุรุษจริงๆนะนะสัพบุรุษจริงๆนะคือใครสัพบุรุษจริงๆก็คือพระเสขะอเสขะเขาเรียกเป็นสัพบุรุษพระอริยบุคคลนะครับสัพบุรุษนะจริงๆอ่ะ ถ้าเอากันถึงอย่างนั้นนะครับแต่บางแต่ถ้าย่อหย่อนลงมาหน่อยก็พวกว่า พวกอะไรอ่ะพวกที่มันเจริญสมถะ มันเจริญวิปัสสนา นะฮะตั้งตนอยู่ในศีล พวกนี้พวกตั้งตนอยู่ในศีลในกัลยาณธรรมพวกนี้เรียกสัพบุรุษได้ นะแต่ถ้าเอาจริงๆสัพบุรุษจริงๆก็ต้องเป็นพระอริยบุคคล ก็มีไม่ถึงหรอกครับหนึ่งในสี่ส่วนเนี่ยนะ ก็ดู ไปวัดไปวามีไม่กี่คนหรอกนะครับเนี่ยแต่ถ้าไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็โอ้โหเยี่ยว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 กันนะไปดูเถอะนะ เท่าไหร่นะ ก็ บอกว่าอริยบุคคลในโลกเนี่ยก็น้อยกว่าในเทวโลก การที่อริยบุคคลในมนุษย์โลกมีน้อยกว่าในเทวโลกนั้นเพราะพุทธศาสนิกชนในมนุษย์โลกนี้ มีจำนวนน้อยยังไม่ค่อยสนใจปริยัติปฏิบัติพระศาสนา จึงยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในพระพุทธศาสนา พอที่จะนำตนให้พ้นให้พ้นจากความเป็นปุถุชนสู่ความเป็นพระยะบุคคลได้การที่จะเป็นพระยะบุคคลจะต้องสร้างคุณธรรมไว้เจ็ดประการ นะเนี่ย เพราะว่ามี ในมนุษย์โลกมีพระยะน้อยเนี่ย ก็เพราะยังไม่เข้าใจในพระศาสนา จริงๆไม่เข้าใจปริยัติปฏิบัติ ถึงบางทีเข้าใจแต่ก็ไม่ได้สนใจในการปฏิบัติอย่างนี้ก็มีนะบางคนนี่อะไรอ่ะสนใจในปริยัติมากกว่าปฏิบัตินะฮะ มีก็มีมีเยอะแยะ เพราะว่าอะไรอ่ะจะว่าบารมีมันไม่เต็มมันก็ใช่ นะถ้าบารมีมันเต็มนะไม่ต้องกลัวหรอกครับ มันพาไปจนได้แหละถ้าบารมีเต็มแหละ ยังไงพ่อแม่ห้ามยังไงก็ไม่ยอมนะฮะจะยอมตายลูกเดียวเพื่อจะไปออกบวชถ้าบารมีมันถึงเต็มถึงที่นะฮะ นี่เหมือนกันนะครับ ถ้าบารมียังไม่เต็มก็ศึกษาเล่าเรียนไปก่อนเพราะธุระในพระศาสนามีสองอย่างนะ คันถธุระกับวิปัสสนาธุระ มันมีสองอย่างที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้อะ ตอนนี้ก็ทำคันถธุระไปก่อน นะมันก็เป็นบารมีอย่างหนึ่งเหมือนกันอบรมสั่งสมในคันถธุระแล้วต่อไปถ้าบารมีเต็มที่ก็ ส่งเข้าไปสู่การปฏิบัติ อาจจะเป็นแบบพระพาหิยะออกเป็นไม่ได้เพราะพระพาหิยะมีองค์เดียวนะครับเป็นลูกน้องพระพาหิยะไปก่อนแล้วกันนะนั่นได้ ไปฟังธรรมปุ๊บเนี่ยโอ้โห ปฏิบัติปุ๊บสำเร็จเลยนะ พระพาหิยะนี่ บรรลุเร็วที่สุด อะไรอ่ะฟังธรรมฟังแต่เพียงว่า เห็นสักแต่ว่าเห็น นะเห็นสักแต่ว่าเห็นนะ ยังจำได้ไหมครับเห็นสักแต่ว่าเห็นเนี่ยผมพูดหลายหนแล้วมันหมายถึงยังไงนะครับเห็นสักแต่ว่าเห็น เนี่ยท่านฟังเนี่ยแล้วท่านกำหนดเลยท่านเจริญวิปัสสนาเลยเห็นสักแต่ว่าเห็น ยังจำได้ไหมครับ จำไม่ได้ แต่บอกแล้วหลายหน อะไรนะครับมามีคนจำได้ผมได้ยินนะเห็นสักแต่ว่าเห็นเนี่ย นะพระพายะท่านฟังคำเดียวท่านรู้เลยนี่เห็นสักแต่ว่าเห็นมันเป็นอย่างนี้ เนี่ย เห็นสักแต่ว่าเห็นนะ เห็นอยู่ตรง อ่านี่นะครับตรงนี้จักขุวิญญาณนี่ เห็น จักขุวิญญาณเห็น เห็นมีเจตสิกกี่ตัว เห็นมีเฉพาะสัพพะ เจ็ดตัว เห็นนี่ มีสัพพะ มีกิเลสไหมครับ ไม่มีเพราะนั้นเวลาที่จักขุวิญญาณเห็นรูปารมณ์กิเลสเกิดได้ไหม ไม่ได้เพราะนั้นตรงนี้ตอนเห็นนี่กิเลสเกิดไม่ได้ โลภะโทสะโมหะ กิเลสเกิดไม่ได้ทั้งนั้นเพราะมันมีเจตสิกเข้าประกอบอยู่เจ็ดตัวไม่มีกิเลสเข้าประกอบ กิเลสเกิดตรงไหนอะครับ อ่ากิเลสมันเกิดตรงชวนะชวนะเป็นอกุศลกิเลสเกิด ตรงนี้กิเลสเกิด ถ้ากิเลสจะเกิดจะเกิดตรงนี้นะครับ ทีนี้ เห็นสักแต่ว่าเห็นก็คือทำเวลาเห็นแล้ว ทำชวนะ ให้มัน เหมือนกับ จักขุวิญญาณ จักขุวิญญาณเห็นไม่มี กิเลสชวนะเสพอารมณ์ก็ ทำให้เหมือนจักขุวิญญาณก็คือไม่ให้มีกิเลส นะเพราะนั้นเวลาชวนะเกิดอย่าให้มีกิเลสเหมือนตอนเห็น นะทำได้อย่างนี้เป็นใครเลย อ่าเป็นพระอรหันต์ไปเลยเนี่ยพระ พระพาหิยะท่านทำอย่างนี้แหละครับทำชวนะให้เหมือนจักขุวิญญาณ นะชวนะเนี่ยกิเลสจะเกิดเกิดเกิดตรงชวนะ เพราะนั้น อย่าทำชวนะ ให้มันมีกิเลสก็คือทำชวนะให้มันเหมือนจักขุวิญญาณ จักขุวิญญาณ เวลาเห็น เวลาจักขุวิญญาณเห็นนี่มีความยินดียินร้ายไหมครับ ไม่มี อ่าไอ้ความไม่มีความยินดียินร้ายอ่ะเพราะมันมีเจตสิกเจ็ดตัวถูกไหม ยินดีคืออะไรครับ โลภะยินร้าย โทสะจักขุวิญญาณเห็นไม่มียินดียินร้าย กำจัด อภิชา โทมนัสก็คือการเจริญอะไรอ่ะ อ่าสติปัฏฐานน่ะกำจัดอภิชาโทมนัส ก็คือไม่มีความยินดียินร้าย นะ นั้นตรงเห็นเนี่ยนี่ไม่มี ไม่มีความ ยินดี ยินร้าย ตรงชวนะเกิดนี่ก็ต้องทำไมอะครับ ตรงนี้ต้องทำให้เหมือนกับจักขุวิญญาณตรงนี้ต้องทำให้ไม่มี ความ ยินดี ยินร้าย นะฮะเนี่ย ทำให้มันเหมือนกัน แค่นี้ทำได้เปล่าก็ <laughs> พระไพยะท่านทำนะ นะ ก็ตรงนี้ไม่มีความยินดียินร้ายใช่ไหม ตอนกำหนดวิปัสสนาไม่มีความยินดียินร้ายอ่ะ จิตก็เป็นมหากุศลสิ ก็กำหนดว่าเป็นนามเห็นน่ะ ไม่เป็นยังเป็น ก็ยังไม่เป็นพระอรหันต์เลย ยังยังไม่เป็นแหม อีกนานนี่ท่านพูดย่อๆไว้ พอได้ฟังก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์น่ะท่านพูดย่อๆไว้ โยนิโสเรื่อยๆก็ก็กำหนดว่าเป็นนามเห็นไงครับ กำหนดเป็นนามเห็นนะถือว่ามีโยนิโสแล้ว นะฮะ กำหนดว่าเห็นก็กำหนดสักแต่ว่าเห็นก็คือเป็นนามเห็น นามเห็นก็คือเป็นวิปัสสนา นะฮะเป็นวิปัสสนาไปจนเป็นพระอรหันต์นะฮะ แต่นี้เขียนวิถีจิตออกมาเป็นอย่างเงี้ยแต่เวลาท่านทำนะท่านก็ เวลาท่านฟังไปท่านฟัง เสร็จท่านก็กำหนดตามไปเลย นะแล้วท่านก็บรรลุ เนี่ย